Good evening everyone. 안녕하세요 สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้นะคะ แลงๆแบบนี้ นี่ค่ะ มื้อนี้ได้ไอ้ปากหนาม แล้วก็นี่ อันนี้เป็นนก อันนี้เป็นนกค่ะ บ่แม่นไก่นะ อันนี้เป็นนกทอดกรอบนะคะ เพราะว่าไอ้แลงๆ กินข้าวเที่ยงตอนแลงๆค่ะ เพราะฉะนั้นยามมื้อแลงก็เลยบ่อยากกินข้าวหนักๆ ล่ะ กินกับแกล้มเล่นๆไป แล้วก็ลมหนาวบ้านเฮาค่ะ ซวยๆมาอยู่นี่ค่ะ มีของแก้ร้อน แก้หนาวจักหน่อยเนาะ แล้วบัดนี้ผักก็มีตั้งแต่ผักปลูกเอง อันยัง อันนี้ไหลบัว ผู้ใดฮู้จักนะคะ ไหลบัว อันนี้ก็เฮ็ดเองนะคะ อันนี้เอื้อยเพิ่นดอกว่าเฮ็ดนะคะ แล้วก็บักเขือเปราะ ผักกาดหินก็อยู่ในสวนค่ะ เพราะฉะนั้นเก็บมาพอกินส่ำใดก็เก็บ บ่ต้องเก็บหลาย เพราะว่าเฮามีตลอด อันนี้ข้อดีของต่างจังหวัดเฮาเนาะ มา พี่น้อง จวดๆนำกัน มื้อนี้แก้หนาวแหน่จักหน่อย เพราะว่ามาอีสานนี่ 3 มื้อแล้วค่ะ หนาว มื้อนี้หนาวแฮงค่ะ ว้าย ลงคอฟ้าวหลาย <coughs> อันนี้ปากหนามนี่ ผู้ใดเคยกินนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ลางคนน่ะมักแบบขมๆก็ได้ อันนี้บะเขือเปราะค่ะ เข้ากันอยู่ อันนี้ผักกาดหิน ภาษาไทยจะว่าอีหยังเนาะ วาซาบิอีสาน อันนี้ ผู้ลางคนเพิ่นก็ไปทอดค่ะ ทอดก็แซ่บ มีลิ้นมานำค่ะ อันนี้ลิ้น ได้อยู่พี่น้อง เบิ่ง ได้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  อันนี้เพิ่นเอิ้นไหลบัว <coughs> กินกับป่นก็ได้ กินกับแจ่วก็ได้ ได้เบิด มันสิสดแล้วก็กรอบพี่น้อง โอ้ย <laughs> มีเสียงหมา ธรรมชาติครับ อันนี้แตงก็มีเลยนี่ แตง ไทยอีสานเฮามื้ออื่นเลือกตั้งค่ะ มีในใจละบ่พี่น้อง อบต.กับปลัดอบต.เอ้ย นายกอบต.กับ อบต.เนาะ มื้อนี้เขาบอกว่ามื้อนี้สิเป็นคืนหมาหอนเลยมื้อนี้ อันนี้ก็ได้อยู่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเด็ดออกครึ่งหนึ่งเนาะ มันก็สิคือสิแบบว่า เป็นไข่เป็นโตจังซี้นะ บักเขือสดๆบ้านเฮาก็แซ่บ เก็บมาแต่พอกินยังวะ ที่บอกให้ว่า บักพริกหน่วยก็มี เบิ้ง จวดเบิ้งจัก บาทเบิ้งก็ได้โอ้คือเป็นตาย้านแท้เนาะ เอาเบิ้ง มันหยังเนาะเฮือนเนาะ เผ็ดอยู่ เอาอีกเบิ้ง เอาเสื่องจากคอง โอ้ย กินด้วยไหมพี่ไอติมกินไหม กินไหมมานั่งกินตรงนี้มา ร้านหน่อยนั่งเฝ้ามา สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไอติมค่ะ
อ่ะนั่งกินเลยลูก แต่มันเผ็ดนะ จิ้มได้ป่ะ
ไม่ได้
จิ้มได้ อยากเห็นคุณยายถ่ายคลิป อร่อยไหม กินไหม คนนี้กินไหม
บ่จ้ะ
อยู่บ้านค่ะ โดนๆมาเทื่อ ลูกหลานกะจั่งซี้ล่ะค่ะ บะเขือกรอบดี บะเขือเปราะค่ะ เมื่อวานกินป่นบะเขือ แซ่บไหมพี่ไอติม
จ้ะ
ข้าวบักพริกด้วยอีกสัก สนใจปะ <laughs> กล้าบ่
บ่จ้ะ
กล้าเบิดหน่วยบ่
บ่ บ่กล้าเลย
อือหือ เก่งนะเนี่ย อือหือ เห็นไหมผู้ชม ลมพัดซุยๆเลยค่ะ นี่ขนาดปิดหลังบ้านด้วย เบิ่งผ้าม่านข้างหลัง ปลิวแวมแวม กินไปเบิดหลายคือกันเนี่ย อร่อยแล้วพี่ไอติม ผักนี่อร่อยแล้ว เขาเรียกว่าไหลบัวนะคุณผู้ชม มันจะเป็นบัวที่ยังไม่โดนแดด ไม่โดนแสง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะสีมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะกรอบๆ กินกับป่นกระแสบค่ะกับน้ำพริกกระแสบ
แหมว่าจะกิน เป็น
ใครไม่เคยกินลองเมืองค่ะ
ตัวนี้บ่ ตัวไหนมัน ก็มัน ตอนจะได้นะ โอ้ย อ้วน อ้วนเป็นคนใหญ่ ถึงมาใจ กัน แม่งวดอ้วนกันแม่งวด อะไร ปัญหา โอ้ ใจท้อง เอ้ย
โอเคผู้ชม เดี๋ยว มื้อนี้ซ้ำนี่ก่อนค่ะ พี่ไอติม เดี๋ยวลาผู้ชมก่อน แล้วเดี๋ยวเรานั่งกิน เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันต่อเนาะกินยาวๆ วันนี้แค่นี้ก่อน ยังไงนะคะ ก่อนสิไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ มีคอมเมนต์หรือมีคำติชมอีหยังสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลย มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สลังเฮโย อันนี้ <laughs> บ๊ายบาย